เจ้ามีอะไรก็ว่ามา
คือข้ามีอะไรจะถามหน่อยนะ ท่านจะตอบไหมนะ
ตอบสิ ข้าอยากรู้ อยากถามอะไรว่ามา
คือฉันอยากรู้จักคนที่ชื่อพิงกี้นะท่านพอจะรู้จักไหมนะ ข้าอยู่รู้จักเขาจริงๆนะ
หืม พิงกี้หรอกเหรอ ข้าเป็นลูกข้าเองน่ะ มีอะไรหรือ มีอะไรกับเขา
อ๋อ ที่แท้พิงกี้ก็เป็นลูกของเขานี่เองเหรอ จริงเหรอ ดีจังเลยนะข้าอยากรู้จักเขามานานแล้วนะ อยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง ผิวพรรณเป็นยังไง นิสัยเป็นยังไงนะและอีกอย่างนะข้าอยากจะทำของกินให้เขาน่ะอยากทำอาหารที่เขาชอบ เขาเป็นคนแขกใช่ไหม เขามีขนหน้าแข้งใช่ไหม มีขนหนวดน่ะ
อะหยุดด่าเขานะ เขาไม่มีขนหนวดหรอกนะ แต่เขาขาเกรียมน่ะ
ขาเกรียมเหรอ ขาเกรียมนี่ไงน่ะ สเปคเลยน่ะ
หึขาเกรียมนะ
เออเธอชอบคนขาเกรียมหรอกเหรอข้าเพิ่งรู้นะเนี่ย ใช่แล้ว ฉันชอบคนอินเดียน่ะ ฉันชอบคนที่ดำ ตูดดำ จูดำน่ะ <laughs> เอ้ยเขาไม่มีจูนี่นา ฉันลืมไปน่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ข้าอยากจะให้เขาไปทำจูน่ะ อยากให้เขาไปทำสปาผิว อยากให้เขา เป่างูให้ฉันดูน่ะ ฉันชอบงูเห่ามากเลย ท่านพอจะหาทางให้เขามา โกนขนรักแร้ให้ฉันก็ได้น่ะ ฉันชอบ
เธอ ฉัน
คือ ฉันน่ะ วอนขอนะ
ฉันเริ่มปวดหัวแล้วนะ พอแค่นี้ก่อนได้ไหมวันนี้น่ะ เธอพูดเรื่องเขาเยอะไป